ผมลองเช่าให้ลูกน้องใช้ดูบ้าง ปรากฏว่ามีพฤติกรรมแปลกๆไปอะช่วงหลังมันเริ่มมีทอง มีเงินไปซื้อผู้หญิงรอบหนึ่งเป็นหมื่นและบางครั้งเวลาไปเที่ยวนี่นะ ผู้หญิงก็ส้มย้อมมันแบบเหลือเชื่อเลย เมื่อก่อนนี้เงียบกริบสวัสดีครับ ชื่อโชติเป็นการ์ดอยู่บอลแห่งหนึ่ง วันนี้จะมาเล่าว่าม้าเสพนางที่เป็นกระแสโด่งดัง ที่คนก็ตามหาก็ได้ฟ่อนเนี่ยมันทำให้วงพนันก็ชิบหาย ผมเชื่อนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเคยฟังลุงมานคนที่ใส่ทองเส้นใหญ่ๆอะที่มันชอบอวดรวยอะเล่าในสิ่งที่มันเจอใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาเปิดโปงมันวันนี้ฟังกันให้ดีๆนะลุงมานเนี่ยเดิมทีแกเป็นคนเล่นอยู่แล้ว แต่เสียทุกรอบ จนไปยืมเงินติดหนี้เข้ามานับไม่ถ้วน แต่ช่วงหลังมาเนี่ยนะคนก็เริ่มสงสัยกันว่าทำไมเขาเริ่มใส่ทอง มีเบนซ์ขับ เวลาไม่เล่นในบ้อนทีก็ได้เงินกลับไปอู้ฟู่ห่วยแม่งแทงทุกตลอดไอ้หาเราก็แปลกใจ ผมเลยให้คนไปสืบ ได้ถามว่ามันได้ไปเช่าม้าเสพนางแล้วก็สีผึ้งใส่ครูบาหวังมาพกติดตัว และความร้ายของเพย์บอยของลุงแกเนี่ยนะเวลากลับจากวงบอลนะแกชอบมีผู้หญิงขาวๆสวยๆติดไปตลอดแหละผมก็สงสัยเลยดูจากกล้อง ก็ได้ถามว่าแกเนี่ยเอาสีผึ้งไปป้ายเขาจนผู้หญิงติดหงอมแงมกลับห้องด้วย ผมคิดในใจนะว่ามันแหลงขนาดนั้นจริงๆเลยวะเห็นไหมครับทุกคนนี่แหละความจริง ผมลองเช่าให้ลูกน้องใช้ดูบ้าง ปรากฏว่ามีพฤติกรรมแปลกๆไปอะช่วงหลังมันเริ่มมีทอง มีเงินไปซื้อผู้หญิงรอบหนึ่งเป็นหมื่นและบางครั้งเวลาไปเที่ยวนี่นะผู้หญิงก็ส้มย้อมมันแบบเหลือเชื่อเลยเมื่อก่อนนี้เงียบกริบส่วนตัวผมไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้นะแต่ก็ตัดสินใจลองใช้ดูบ้าง และเดี๋ยวจะมาเล่าต่อ และตัวผมเนี่ยเจอประสบการณ์หรืออะไรเด็ดๆจริงอย่างที่เขาว่าไหมขอบคุณครับแล้วอีกอย่างที่เขาว่าดีนักดีหนาเนี่ยไอ้กองแดงๆเนี่ยเขาว่าคือกล้องกันเสื่อมเพราะเวลาส่งเนี่ยยิ่งเป็นพระด้วยคนส่งมันชอบเหยียบกัน ของมันก็เสื่อมหมด ตรงนี้ละมั้งเลยทำให้ม้าเสพนางแพงฤทธิ์รุนแรงขนาดนี้